สรุปเงินดิจิทัลเงินหมื่นล่าสุดเฟสสามมีการแบ่งจ่ายกลุ่มไหนได้กลุ่มแรก คลิปนี้เกดมาอัปเดตให้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เกดได้ทำการไลฟ์สดไปค่ะทุกคนแล้วบอกเลยว่ามีหลายๆคนมาคอมเมนต์นะว่าเขาจะให้กลุ่มคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ก่อนนะคะ ซึ่งเกดก็ไม่ได้ตอบไปนะคะว่าจริงหรือไม่จริง และก็ขอเวลาไปหาข้อมูลมาก่อนคลิปคลิปนี้นะคะ มาชี้แจงนะคะ มาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะคะ ทุกคนหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์สำหรับมาตรการแจกเงินหมื่นเฟสสามซึ่งยืนยันว่าไม่ได้แจกเป็นเงินสด รับเป็นเงินดิจิทัลผ่านระบบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าอยู่ในไทม์ไลน์เดิม เมษาถึงมิถุนายนนะคะ วันใดวันหนึ่งใน สาม เดือนนี้แน่นอน และข้อมูลนี้นะคะก็มาจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจค่ะ เขาได้บอกไว้ว่ามีแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง เปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจนะคะว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสสามสำหรับกลุ่มคนที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ขณะนี้เนี่ยคณะอนุกรรมการอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่าง เพื่อให้ใช้จ่ายได้อย่างสะดวกรวมไปถึงในส่วนของการนำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้ให้ง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะคะ ก็มีการหารือปลดล็อกในส่วนของร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเนี่ยให้สามารถถอนเงินออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการจูงใจร้านค้ารายย่อยให้ได้รับผลประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้ส่วนไทม์ไลน์สำหรับการแจกเงินนั้นก็คาดว่าเป็นในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี หกแปด นี้นะคะ เนื่องจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินต่างๆ จะต้องเชื่อมระบบ Open Loop กับระบบ Payment ที่ทาง ดี จี เอ เป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็ต้องมีการทดสอบเพื่อให้มั่นใจในการใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และเนื่องจากระบบ Payment ที่พัฒนาขึ้นมานี้เป็นระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่มนะคะ ในกรณีที่มีคนเข้าไปใช้งานจำนวนมาก คณะอนุกรรมการจึงมีการหารือกันว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสสามในกลุ่มคนที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีที่ได้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐไว้แล้ว มีจำนวนมากถึง สิบห้า ล้านคน การแจกนี้จะมีการแจกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆอีกนะคะ โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเป็นกลุ่มคนที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีค่ะ ทุกคนเอาละถ้าเป็นตามนี้นะคะ เราอายุ สี่สิบ เราก็จะต้องรอไปก่อนใช่หรือไม่ <laughs> นะคะ ใครอายุเท่าไหร่ บ้านไหนมีน้องๆอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ทุกคนอ่ะสรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของการที่แจกเงินในกลุ่มแรกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะคะ ที่เกดเอามาแชร์ให้เนาะยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอัปเดตข่าวนะคะ เรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่เนี่ยก็ให้รอติดตามกันได้นะคะ ถ้าเป็นจริงตามนี้นะคะ เขาจะแบ่งแบบไหนและ อย่างเราๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อายุเสียสามสิบ สี่สิบนะคะ จะได้กันเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ คิดว่าแบบนี้ดีไหม แบ่งจ่ายแบบนี้เป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อไม่ให้ระบบล่ม คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้เกดมาอัปเดตให้แล้วนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันเยอะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ